กล้องใหม่เปิดตัวอีกแล้ว DJI Osmo Action 6 รอบนี้ Action 6 มากับสีดำแทบจะทั้งตัว สาย stealth แบบเนียนๆ กล้อง Action ตัวล่าสุดที่หลายคนถามว่าในเมื่อกล้องมือถือถ่ายได้แล้ว จะมีกล้อง Action ไปทำไม และนี่คือคำตอบ กล้อง Action คือกล้องที่ไม่จำเป็นต้องกลัวอะไรเลยทำหล่นก็ยังถ่ายได้ โดนน้ำก็ยังถ่ายได้ วิ่งแบบนี้ก็ยังถ่ายได้เหมือนกัน ถือมือเดียวก็เก็บเฟรมได้ไม่ต้องกลัวหลุด และมันตอบโจทย์คอนเทนต์ทุกแพลตฟอร์ม เพราะเก็บได้หลายมุมในแบบที่มือถือทำไม่ได้ อย่างแรกคือเซ็นเซอร์ใหญ่ขึ้นจัตุรัส1ต่อ 1.1 นิ้ว ใหญ่กว่าตัวเดิม เก็บคนเก็บแสงได้ดีขึ้น สังเกตว่าตัวนี้ไม่มีเคสมาให้แล้ว ติดแนวตั้งไม่ได้อะดิถ้างี้ไม่ใช่ เพราะว่าตัวนี้สามารถถ่ายแนวตั้งได้ ทั้งๆที่กล้องยังอยู่แนวนอนได้เลย วิดีโอก็ให้มาโหดมาก ถ่าย 4K ได้ที่ 120 frame rate และที่เจว่าใหม่สุดคือ รูรับแสงเป็นแบบกลไกจริง ไม่ใช่ดิจิตอลจะ auto จาก f2 ไป f4 ก็ได้ หรืออยาก fix ก็มี f 2.8 นิ่ง ๆ ไม่ไหล หรือถ้าใครอยากถ่ายใกล้มากๆใส่เลนส์ macro มันก็จะปรับเป็น f2 ให้ auto เลย มี Super Night Mode ที่ทำงานร่วมกับรูรับแสงที่กว้างขึ้น ถ่ายกลางคืนแสงน้อยคมชัดขึ้นแบบนี้เลย ส่วนที่ 2 อย่างใหม่ที่คนชอบแน่ ๆ เลยก็คือ Subject Tracking ถ่ายแนวนอนก่อน แล้วก็เอามา crop เป็นแนวตั้ง 2.7K ได้เลย เฟรมตามไม่หลุด เหมาะกับการถ่ายคนเดียวมาก และอีกอย่างหนึ่งคือเชื่อมต่อกับหูฟังได้ ถ้าลืมเอาไมค์มาก็ใช้หูฟังเป็นไมค์สำรองได้ นี่แหละคือเหตุผลที่มือถือไม่สามารถแทนกล้อง action ได้สักทีเดียว ใครที่อยากได้กล้องเล็กๆ ถือสบายถ่ายเร็ว เอาไว้ใช้ลุยได้แถมภาพก็ยังสวย DJI Osmo Action 6 เนี่ยแหละ เกิดมาเพื่อ action สมชื่อจริง ๆ